นี่เป็นช่วงเวลากินนมช่วงหนึ่งนะฮะ เราก็นั่งดูช้างไปด้วยนะฮะ เราจะมานั่งนอนบนตักลุงนุ้ยนะฮะ กินนมสบายสบาย นะ
Ruby.
ฮะ
Bye bye, Daddy. <laughs> No. Ten more minutes.
English class from um, Harper and Seth and Yana. English class in the morning.
No.
<laughs> Peekaboo. <laughs> Daddy? Or something.
Daddy.
Daddy, Daddy.
Daddy. Nice.
Hmm?
Peekaboo.
<laughs>
Peekaboo. Peekaboo. Pika, pika, peekaboo.
Daddy. Daddy.
Daddy.
Daddy! Daddy, go.
Bantuk.
ฮาร์เปอร์บอกรถเยอะจังเลยของเล่นเพื่อน มันน่าเล่นอย่างนี้นี่เอง <laughs> ใช่ปะของเล่นเพื่อนมันน่าเล่นอย่างนี้นี่เอง
This is what the actual card needs.
เพื่อเบาๆครับ ของเล่นเพื่อนครับ ไม่ต้องทำแรงนะครับ
How is this digging sand?
เบาๆ เบาๆครับ โอเค
Perfect to make a
เปิดรถตู้
หนึ่งจาม
สาม
Maybe when I'm big, Harper, I'll give this to you.
Yeah.
Where's your car?
Huh?
Really? Uh, English class in the morning for Harper again.
Look what you have done!
Harper,
Clean it.
Harper, talk to Seth now. Thank you so much for everything. Thank you so much for the car, for mini car. Thank you so much. <laughs> นี่เป็นของเล่น
The dog.
พี่เซตข้างบ้านนะครับ ชาวฟิลิปปินส์ทั้งเซตและยาน่านะครับ มาพูดภาษาอังกฤษด้วยกันนะครับ เป็น English English class in the morning นะ รถอ่ารถตบปุ๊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 บเออโอ้ <laughs>
Helicopter. Cake.
Waiter, so waiter, I don't see waiter. Next way. นี่ก็เป็นบรรยากาศก่อนนอนนะครับฮาร์เปอร์ก็จะมาร้องเพลงที่ชอบนั่นก็คือเพลงของรถตักดินนั่นเองนะครับ กับ daddy แล้วก็ mommy นะครับ แล้วก็นี่ก็คือทั้งวันนะครับในการใช้ชีวิตนะฮะเช้าเรียนภาษาอังกฤษ in the morning นะฮะกลางวันก็เล่นตักทรายบ้างนะครับ ก็เย็นๆก็ก่อนนอนก็มาร้องเพลงนะครับ ฝากติดตามช่องของ HARPER's Story PiP PiP นะครับ ได้ทั้ง Channel ของ TikTok แล้วก็ YouTube นะครับ แล้วก็ Facebook Page นะครับ